ขออนุญาตเล่านะคะ หลังจากฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระแม่ภูมาวดีนะคะ เทพีแห่ง การลงทัณฑ์ แล้วก็เรื่องของคำสาป คือ ในยุคช่วงที่รอยต่อของยุคก่อนจะเปลี่ยนเป็นยุคศรีวิไลนะคะ มันจะเกิดการ ล้างโลก เกิดการคัดสรรคน จะมี พระแม่ที่มาทำหน้าที่นี้นะคะ ก็คือพระแม่ ภูมาวดีนะคะ ใครที่ทำความชั่วก็จะต้องตายไป ส่วนคนดีก็จะได้อยู่ต่อนะคะ แล้วก็ จะ ได้อยู่ทันยุคศรีวิไล ในรัชกาลที่10นี้ ทีนี้หลังจาก เราฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะคะ เพื่อ การแก้กรรมเคลียร์ดวง หรือว่าปรับสภาวะธรรมนะคะ เข้าถึงองค์พระแม่ ด้วยการสวดนี่นะคะ โอมดุมภูมิภูมาวดี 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 สวดประมาณนี้นะคะ แล้วระลึกถึง พระแม่ จะเห็นเป็น ท่าน อยู่ข้างหลัง แต่ที่เราเห็นชัดที่สุดก็คือกาสีดำ แล้วก็เห็นเป็นพระแม่อยู่ด้านหลัง ก็คือเวลาท่านมาเทียบหรือว่าส่งพลังงานเนี่ย พระแม่จะขี่กามา เรา แล้วก็นกอีกา แล้วก็ถึงเป็นพระแม่นะคะ เพราะว่าพระแม่ท่าน เป็น ร่างอาทิ ร่างคือร่างอวตารร่างแยก อีกปางหนึ่งนะคะ ของพระแม่อธิสตีนะคะ อธิสติ ฉะนั้น ท่านเป็น เหมือนดังพุทธเจ้า ร่างของท่านคือร่างธรรมกาย ไม่ใช่ร่างเทวดา ร่างเทวดาเราเรียกว่าร่างสัมโพธิกาย ทีนี้ท่านเป็นร่างธรรมกาย ก็จะไม่มาลงเราเต็มๆ หรือว่าเวลาส่งพลังงานเนี้ยก็จะต้องผ่านเรื่องของพาหนะของท่าน ก็คืออีกานะคะ อีกาเป็นพาหนะของท่าน แล้ว หลังจากนั้นน่ะ เราก็สวดถึงท่านมา 2-3 วันแล้ว ท่านก็ลงมาทำงานตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เราก็เริ่มสวดแหละถึงท่าน ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ทีนี้ ความรู้สึกนะ เวลาเรานอนหลับเนี่ย เหมือนกับว่าเราไปทำงานกับท่าน คือ ประมาณผู้หญิง 4-5 คน ใส่ชุดขาว มีผมสีขาวดำ ขาวดำสลับ แล้วก็ผมยาวยุ่งเหยิง ฟู <laughs> ใส่ชุดขาว หน้าไม่เหี่ยวนะ หน้าสวย แล้วก็ ถือกระด้งฝัดข้าวกันทุกคนนะคะ แล้วก็เท้าเปล่านะคะ ไม่ใส่รองเท้า มีนกอีกาคอยจิกกินพวกหนอนแมลงที่หลุดมาจากกระด้ง แล้ว กระด้งเนี่ย เขาจะมี3ระดับก็คือ ระดับที่เขาคัดคนก็จะอยู่ด้านในใช่ไหม แล้วก็ระดับกลางก็คือเมล็ดพันธุ์ที่มันลีบ แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือเปลือกข้าว ที่มันรอการหล่น มันก็จะอยู่ขอบกระด้งใช่ไหม พร้อมที่จะหล่น แล้วก็พวกขี้ฝุ่นผงหรือว่าแมลงเนี่ย มันจะหล่นไป แล้วพวกแมลงเนี่ยเหล่านกอีกาก็จะจิกกิน ส่วนฝุ่นผงเนี่ยก็จะฟุ้งไปในอากาศ ก็เปรียบเสมือนว่าคนดีจะอยู่รอด ระดับกลางก็คือ รอเหมือนกับว่ามือมีการขอขมากรรม แล้วก็มีการเรื่องของว่า วางใจว่าจะไม่กลับไปทำซ้ำอีกในความผิดเดิม พร้อมจะปรับปรุงตัว อันนี้ก็คืออยู่ในเมล็ดพันธุ์เกรดกลางๆ ก็คือกินได้แหละ แต่ว่ามีความดีประมาณกลางๆ แล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือเปลือกข้าว เปลือกข้าวเนี่ย เมื่อ ถูกคัดแยกแล้วอ่ะ พวกเนี้ยจะต้องเหมือนกับ มีความดีครึ่งหนึ่ง ความชั่วครึ่งหนึ่ง อาจจะได้ไปเป็นพวก พญายมราชเงี้ยนะใช่ไหม พวกที่ต้องทำงานในนรกภูมิ หรือว่าอยู่ในดินแดนวานร เป็นพวกยักษ์กินผีอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นพวกที่เป็นครุฑบริวารของท่านพระเสาร์ที่ทำหน้าที่ก็คือปลิดชีพก็คือฆ่าพวกคนชั่วที่แบบลบหลู่ดูหมิ่นทำกรรมชั่วแบบอนันตริยกรรม ตายในปัจจุบันทันด่วนก็คือมีหน้าที่ลงโทษมนุษย์ พวกกรรมตัดรอนตายในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ พวกพญาครุฑก็เนี่ยก็คือเปลือกข้าวนี่แหละ ที่ทำความดีครึ่งนึง ทำความชั่วครึ่งนึง หรือว่าพวกนายนิรบาลในยมโลกเนี่ยนะ ส่วนพวกแมลงอะไรพวกนี้นะ ก็คือจะอยู่ใน นรกที่เขาเรียกว่า นรกของการกลืน นรกของการถูกกลืนกิน ฉะนั้น มันก็จะมีเรื่องของการถูกฆ่า ถูกจองจำ ไม่ว่าจะเป็นวัชรยาน หรือว่าพวกปอบดำ หรือว่าเป็นพวกฝุ่นผงในอวกาศ ก็จะอยู่ในประเภทที่ไม่ได้อยู่ในกระด้งถูกฝัดออก อันนี้ก็เป็นเรื่องของนรกภูมินะคะ อีก ประมาณ5นรก5อย่างก็คือนรกของพญายมราชจะมี32ใช่ไหมวัชรยาน วัชรนรกก็คือ2ชั้น แล้วก็มีนรกที่ว่าดับศูนย์ก็คือพวกที่กลายเป็นฝุ่นผง นรกที่แบบว่าถูก นรกปอบดำเนี่ยก็คือ นรกที่ ไม่ใช่นรกดับศูนย์ก็คือปอบดำนรกที่สลายไปเนี่ยฝุ่นก็คือพวกนรกฝุ่น สูญสลายนรกแห่งความสูญสลายก็คือพวกฝุ่น คือเอาดีไม่ได้แล้วไม่สามารถปรับปรุงตัวฌานสมาธิอะไรก็ทำไม่ได้อะไรพวกเนี้ย ไม่สามารถเข้าถึงความดีอะไรได้สักอย่างก็จะกลายเป็นฝุ่นผงในอวกาศไป อันนี้ก็เล่าประสบการณ์ที่ หลังจากฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระแม่ภูมาวดีแล้วก็เห็นกระบวนการแบบนี้แล้วก็มาอธิบายให้ฟังนะคะ